โกดังโมเดลเหล็กกล่อง 300 ตารางเมตรที่ถูกที่สุดที่เราทำได้ กี่บาทเดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าโมเดลที่ผมจะอธิบายวันนี้เนี่ยมันเป็นข้างบนเนี่ยเป็นโครงสร้างเหล็กกล่องนะครับ พื้นด้านล่างเนี่ยเป็นพื้นเข็มกลวงหกเหลี่ยมตรงกลางไม่มีเข็ม ดังนั้นถ้าเป็นพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลเนี่ย ทำโมเดลลักษณะนี้อาจจะเกิดการทรุดตัวของพื้นได้ ซึ่งส่วนใหญ่ต้องบอกว่าทรุดแน่นอนด้วยนะครับ ดังนั้นโมเดลนี้เหมาะสำหรับใครบ้าง ถ้าตามประสบการณ์ของผมนะหนึ่งก็คือ ผู้ที่ทำบนพื้นที่เช่า เพราะว่าเราไม่สามารถไปลงทุนบนพื้นที่คนอื่นในงบประมาณสูงๆได้แบบคลิปก่อนหน้าที่ผมอธิบายนั่นคือพื้นเข็มตอกปูพรมแข็งแรงแข็งปักเลยนะแต่อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับก็หนึ่งบนพื้นที่เช่านับสองคือถ้าเพื่อนๆต้องการทำโกดังให้เช่าแล้วคืนทุนไว นะครับโมเดลนี้ตอบโจทย์นะครับสามคือพื้นที่เราเองนี่แหละ แต่ว่าอนาคตเรามองว่าที่ดินของเราเนี่ยมูลค่าสูงมากจนทำอย่างอื่นดีกว่านะครับณวันนี้เราเอาแค่มีรายได้เข้ามาไม่ต้องเสียภาษีที่ดิน ก็ใช้โมเดลนี้ได้นะไม่มีเข็มให้เกะกะด้วยนะเวลาเรามาทำอาคารใหม่ๆบนพื้นที่เนี้ยเนื่องจากมันไม่มีเข็มมันก็ไม่เกะกะ แต่ถ้าเราไปทำเข็มตอกปูพรมที่แข็งแรงมากๆ อาจจะมีค่ารื้อถอนเข็มได้นะครับ ยังไงลองเลือกให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ดีที่สุด ถ้าสงสัยก็โทรมาถามได้นะครับ ไปครับไปรับชมกัน ผมหลุยแฮปปี้มีบ้านเราเป็นผู้ผลิตโครงสร้างโกดังโรงงานขนาดใหญ่พร้อมติดตั้ง แล้วก็เราเป็นโรงงานผลิต Precast ไม่ว่าจะเป็นงานฐานรากโครงสร้างนะครับ รวมทั้งเราเป็นผู้สร้างโกดังให้เช่า เป็นผู้พัฒนาโกดังให้เช่านะครับ ถ้าท่านใดสนใจสร้างโกดังโรงงานเพื่อใช้งาน หรือสนใจสร้างโกดังเพื่อเช่านะครับ สามารถติดต่อมาที่ผมได้ครับหรือแฮปปี้บ้าน 0817052132 ทั้งประเทศแอดพิตามในลิงก์นี้นะครับผม
นี่คือโมเดลเหล็กกล่องราคาประหยัดที่สุดนะครับที่ เราทำมาเพื่อสำหรับตอบโจทย์ของวัตถุประสงค์ที่ผม กล่าวไว้นะไม่ว่าจะเป็นบนพื้นที่เช่าทำเพื่อใช้งานแล้วก็อาจจะต้องโยกย้ายหรือว่าทำไว้เพื่อเบื้องต้นในการทำงานนะครับก็แล้วแต่วัตถุประสงค์นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ราคาเท่าไหร่ อาคารโมเดลนี้นะครับเป็นโมเดลเหล็กกล่องราคาประหยัดนะครับผมทำไว้ที่ขนาดหน้ากว้าง 15 เมตร ก็คือฝั่งนี้ ฝั่งด้าน A นะครับหน้ากว้าง 15 ลึกเข้าไป 20 เมตรนะครับ ด้านข้าง สูงที่ 6 เมตร โมเดลเหล็กกล่องเนี่ยมันกว้างได้สุดคือ 15 สูงได้สุดคือ 6 นะครับก็คืออันนี้คือจุดสูงสุดของมันเลยตรงกลางอยู่ที่ประมาณ6เมตร80 โดยประมาณนะครับ ด้านหน้าประกอบไปด้วยประตูสไลด์ 4 กว้าง 4 สูง 4.5 เมตร มีกันศาสตร์ 6x3 1 ชุด เป็นประตูสไลด์รางเลื่อนนะครับ มีประตู UPVC 1 บาน เกล็ดระบายอากาศสูง 1 เมตรด้านข้างซ้ายกับด้านข้างขวานี่นะครับ ผนังเป็นเมทัลชีตวิ่งเต็มเลยประหยัดที่สุด บนหลังคาก็จะเป็นเมทัลชีต นะครับ แล้วก็มีหลังคาโปร่งแสง 2 ชุด เมทัลชีตเราใช้เป็นเมทัลชีตหนา 0.4 มิลเป็นของอลูซิงดองบูนะครับถึงเราจะประหยัดก็จริงแต่ว่ายังไงก็ต้องใช้ที่มีคุณภาพเราจะไม่ใช้คอยนอกครับใช้คอยเกาหลีเลยอันนี้ดองบูขอรับประกันเรื่องสนิมอยู่นะครับถ้าจำไม่ผิด 8 ปีนะครับผม หลังคาก็เช่นกันนะครับเป็นอลูซิง 0.4 ดองบูเท่านั้น ถ้าใครอัปเกรดเป็น BlueScope ก็เพิ่มราคากันเข้าไปแต่หลังเนี้ยผมบอกแล้วว่าผมจะทำที่ประหยัดที่สุดนะครับ หลังคาเป็นหลังคา ระบบคลิกล็อกนะครับถึงจะเป็นโมเดลประหยัดแต่ยังไงผมก็ยัง เน้นเรื่องของการรั่วซึมต้องไม่เกิดนะครับเกิดหรือเกิดน้อยโอกาสเกิดน้อยที่สุดก็คือเป็นหลังคาระบบคลิกล็อกยิงสกรูน้อยมากแค่หัวกลางท้ายเท่านั้น นะครับ หลังคาอาคารนี้เป็นทรงจั่วนะครับ ไปดูรูปแบบของโครงสร้างโกดังก่อน เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้ในเว็บไซต์ happy-warehouse.com แล้วก็เลื่อนไปดูผลงานต่างๆของผมได้เลยนะครับอันนี้ผมเลือกมาให้แล้ว นะครับปกติถ้าเป็นบางหลังที่ผมลงรายละเอียดลึกๆเนี่ยผมจะมีคลิปวิดีโอสอนหรือแชร์แนวทางหลายๆเรื่องนะครับทุกคนไปเปิดดูได้เป็นไอเดียในการทำไม่ได้สร้างกับผมก็ได้ความรู้ไปนะครับ เช่นหลังนี้เป็นโมเดลเหล็กกล่องนะครับก็จะเป็นเหล็กกล่องอย่างนี้เลยนะครับวิ่งทุกๆ2เมตร นะครับ มีเว้นช่องประตูได้แต่ผนังต้องปิดทึบนะครับโมเดลเหล็กกล่องนี้ นี่คือโครงสร้างนะครับเสาเหล็กกล่อง มีแปเป็นแปโอเมก้า นะครับตัวเล็กนะครับไม่ใช่ตัวใหญ่ มีโครงหลังคา 2x4 ประกบมีแปหลังคาแต่หลังนี้พิเศษหน่อยเป็นหลังคาแซนด์วิชพาเนลนะครับเพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนได้นะเพิ่มราคาเพิ่มหน่อยแต่ว่าเป็นระบบยิงสกรูแบบเก่า ผนังอลูซิงค์นะครับเต็มเลยเห็นไหมครับเต็มพื้นที่เลย แล้วก็จะใส่ flashing ครอบกันน้ำรั่วด้านนอกด้วย รูปภาพก็จะสวยๆออกมาแบบนี้เลยนะครับถึงแม้จะเป็นตัวประหยัด แต่โดยรวมก็สวยงามนะครับตรงกลางโล่งเลยสบายๆใช้งานกัน นี่ก็คือประตู UPVC นี่เป็นประตูสไลด์นะครับ นี่คือโครงสร้างเสาเหล็กกล่องยิงพุก จั่วนะเป็น 2x4 ประกบ มาตรฐานวิศวกรรมแข็งแรงนะครับ ไม่ต้องกังวลเลย อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็เป็นโกดังเช่านะครับ15คูณ20 22 เมตรใกล้เคียงมากตัวนี้15คูณ22 ลูกค้าปล่อยเช่านะครับก็เป็นโครงสร้างเหล็กกล่องครับวิ่งรอบ2เมตรแต่ตรงกลางไม่มีเสากลาง จั่ว2คูณ4ประกบ มีแปรผนังแปรหลังคาอันนี้ยังเป็นแปรรุ่นเก่านะครับใช้ตัวใหญ่ตอนนี้เราปรับลดเป็นแปรตัวเล็กราคาก็ drop ลงมานะครับ มีกันศาสตร์ นะครับมีโครงหลังคา อันนี้เป็นผนังดองบูสีนะครับ ข้างในก็โล่งๆใช้งานสบายๆปล่อยเช่ากัน ชิ่งล้อมรอบกันน้ำรั่ว ทุกท่านไปดูได้ในเว็บไซต์นี้เลยนะครับอย่างละเอียดไปต่อกันนะครับ นี่ก็คือในส่วนของโครงสร้างโกดังก็จะเป็นลักษณะนี้เลยครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันนะมาดูที่งานพื้นก่อน งานพื้นเนี่ยต้องบอกว่าเราออกแบบโมเดลเนี้ย เพื่อที่จะให้เกิดความประหยัดสูงสุดเนื่องจากมันเป็นโครงสร้างเหล็กกล่องวิ่งทุกๆ2เมตรตามที่ผมได้ให้ดูในรูปนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับเสาวิ่งทุกๆ2เมตรโดยรอบ เวลาเราออกแบบตรงนี้เราใช้เป็นเข็มกลวงหกเหลี่ยมลึก6เมตรวิ่งรอบกดทุกๆระยะ2เมตรนะครับกดลงไป6เมตร นะพื้นตรงกลางเป็นพื้นบนดินเททับไปเลยทับหัวเข็มทับอะไรไปเลยจบแล้วก็เอาเสามายิงพุกวิ่งตามกรอบนี้พื้นตรงกลางตัดจอยปล่อยทรุดตามสภาพ โมเดลนี้ พื้นแบบนี้ใช้ได้เฉพาะโมเดลเหล็กกล่องเท่านั้นนะครับ นะเหล็กไวแฟงที่เป็นเหล็กใหญ่ที่ผมทำมันก็ไม่ได้นะครับโมเดลนี้รับน้ำหนักไม่ได้อันนี้เป็นได้แค่เหล็กกล่องดังนั้น ทุกท่านนะครับ ก็ต้องดูกันว่าวัตถุประสงค์ที่เราต้องการเป็นอย่างไรนะครับตรงนี้มีโอกาสทรุดตัวนะ นี่เป็นโมเดลเหล็กกล่องนะครับนี่ครับเราจะกดเข็มกลวงนี่ตัวนี้คือเข็มกลวงนะครับ ลึก6เมตรนะครับวิ่งทุกๆ2เมตรเลยวิ่งรอบนี้ครับ แล้วก็ปูไวเมดแล้วก็เทคอนกรีตทับเลยนะครับอันนี้เสริมพิเศษเสริมคานเข้าไปนะแต่ว่าถ้าเป็นราคาที่ผมเสนอไปตอนแรกเนี่ยจะไม่มีคานวิ่งรอบนี้นะครับก็จะเป็นไวเมดปูแล้วก็เททับเลย เป็นตัวประหยัดที่สุด นี่นะครับ มาดูในส่วนของราคากัน นี่คือราคาณปัจจุบันวันที่ 27 เดือน 8 นะครับ ผมแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะครับส่วนด้านบนคืองานโครงสร้างก็จะมีไฟฟ้ากับห้องน้ำเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ อยู่ที่ 1,500,000 บาท งานฐานรากแบบเข็มกลวงแล้วก็พื้นบนดินทรุดตามสภาพ 475,000 บาท งานเขียนแบบออกแบบอยู่ที่ประมาณ 85,600 บาท นะครับ โดยเฉลี่ย งบประมาณการก่อสร้างโกดังหลังนี้ยังไม่รวมเรื่องเมนน้ำเมนไฟนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,60,000 บาทผมตีเป็น 2,100,000 นะครับ 2,100,000 บาทหาร 300 ตารางเมตรอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาทต่อตารางเมตร นะครับเพื่อนๆจะได้โกดังที่เป็นโมเดลประหยัดที่สุด อยู่ที่ประมาณ 7,000 บาทต่อตารางเมตร มีอะไรบ้าง ฐานรากก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมเป็น 15 คูณ 20 ยังไม่รวมงานถมดินนะก็มีเข็มกลวง6เหลี่ยมลึก6เมตรวิ่งรอบเลยนะครับแล้วก็ คอนกรีตหนา 15 เซนไวเมตร4มิลเททับหัวเข็มเลยนะครับอันนี้งานเทพื้น 470,000 โครงสร้างด้านบนก็จะมีเสานะครับเหล็กกล่อง 2x4 หนา 1.5 มิลจั่วนะครับหรือโครงหลังคาเนี่ยเป็น 2x4 หนา 1.5 มิลประกบคู่นะครับวิ่งทุกๆ 2 เมตร หลังคาเป็น 0.4 อลูซิงค์ดองบูเป็นระบบคลิกล็อกนะครับแปหลังคาเป็นแปเหล็กกล่อง 50 คูณ 25 มิลหนา 1.2 มิลนะครับระยะห่าง 1 เมตร นะครับผนังเป็นเมทัลชีท 0.4 อลูซิงค์ดองบูแปลเป็นโอเมก้าตัวเล็กนะครับ 3445 หนา 1 มิลระยะ 1 เมตรนะครับ เกจระบายอากาศสูง 1 เมตรซ้ายกับขวาตามแบบประตูสไลด์ให้มา 1 บานนะครับพร้อมกันสาดมีประตู UPC 1 บาน นะครับแผ่นใส 2 ชุดนะครับเสาเราจะยิงคุกเคมีนะเรามีระบบไฟฟ้าที่สำหรับโกดังเช่าแบบส่องสว่างมาตรฐานให้ด้วยแต่ยังไม่รวมเมนไฟนะครับเรามีห้องน้ำให้ 1 ห้องเป็นห้องน้ำสำเร็จรูปพร้อมถังบำบัดแต่ยังไม่รวมรางระบายน้ำนะครับถ้ามีรางระบายน้ำต้องรวมไปด้วย ครับ อันนี้คือ งบประมาณเบื้องต้นที่ทุกท่าน จะต้องจ่ายนะครับโดยประมาณ 2,100,000 บาท ค่าเช่าโดยเฉลี่ยนะครับในกรุงเทพปริมณฑลนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 120 บาทต่อตารางเมตรดังนั้นถ้าทุกท่านทำโกดังเช่าลักษณะนี้นะครับก็เอา 7,000 หาร 120 เท่ากับ 58 เดือนคืนทุนโดยประมาณ 58 เดือนก็ 12 5 6 12 6 ก็ประมาณ 5 ปีกว่าๆก็จะคืนทุนสำหรับอาคารหลังนี้นะครับ
นี่คือราคาของโกดังโมเดลโครงสร้างเหล็กกล่องพื้นไม่มีเข็มนะครับเป็นโมเดลประหยัดเหมาะสำหรับบางวัตถุประสงค์เหมาะสำหรับบางคนไม่เหมาะสำหรับบางอย่างไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะย้ำเลยนะครับ ดังนั้นเลือกที่เหมาะสมกับวัตถุประสงค์กับตัวของเราเองเป็นหลักเลยนะใครสนใจเราสร้างโกดังโรงงานก็โทรมาได้ครับหรือว่า 0817052132 ทั้งไปที่ไลน์แอดที่ผมแปะเอาไว้แล้วก็สงสัยจุดไหนก็โทรมาถามกันได้ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปใครอยากให้ผมทำราคาประเภทไหนก็ลองทักกันมาดูนะครับสวัสดีครับ